เรียนคณะกรรมการการประเมินเพื่อขอมีและขอเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่าน ดิฉัน นางสาวเบ็ญจมาภรณ์ ศรีชมภู ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนอนุบาลวังหิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลวังหินเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบสาม คนผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มุ่งหวังให้นักเรียนจบการศึกษาภาคบังคับ นักเรียนเดินทางมาโรงเรียนโดยรถโดยสารค่ะ นี่ก็จะเป็นบริบทคร่าวๆของโรงเรียนเพื่อแจ้งให้กับท่านคณะกรรมการได้รับทราบเบื้องต้นค่ะ ต่อไปก็จะขอพูดถึงในส่วนการทำงานของดิฉันนะคะ ดิฉันรับผิดชอบการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา และพละศึกษา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง รับผิดชอบสอนทุกรายวิชาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ ขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องตามแผนการจัดการเรียนรู้ค่ะ แรงบันดาลใจของการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่นำเสนอ คือรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา สาเหตุและประเด็นปัญหาที่จัดการเรียนรู้ เรื่องการแก้ไขปัญหาทักษะการเคลื่อนไหว โดยใช้แบบฝึกทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้น รายวิชาพละศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา และพละศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ การจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน เนื่องจากโรงเรียนไม่มีพื้นที่ที่สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้เท่าที่ควร เพราะสนามกีฬาแต่ละจุดเป็นพื้นที่ลุ่ม ทำให้มีน้ำท่วมขังอยู่ตลอดเวลา ลานกิจกรรมไม่เหมาะต่อการเคลื่อนไหวร่างกาย เพราะมีพื้นที่แคบ อาจทำให้นักเรียนได้รับอุบัติเหตุในขณะปฏิบัติกิจกรรมได้ และไม่มีอุปกรณ์เพียงพอในการเรียนรู้ จึงทำให้การเคลื่อนไหวร่างกาย และให้นักเรียนไม่มีพื้นฐานในการเคลื่อนไหวร่างกาย นักเรียนไม่สามารถปฏิบัติการเคลื่อนไหวร่างกายได้ถูกต้อง และขาดกระบวนการทำงานร่วมกันระหว่างระบบประสาทและระบบกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกาย จึงทำให้นักเรียนมีปัญหาในการเคลื่อนไหวร่างกาย โดยเฉพาะการขยับร่างกายในการทำกิจวัตรประจำวันด้วยความคล่องแคล่วว่องไวค่ะ ดิฉันจึงได้ศึกษาแนวคิด นวัตกรรม จากหนังสือเอกสาร ตำรา เว็บไซต์ และงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย โดยสืบค้นข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ได้แก่ ห้องสมุด และเว็บไซต์ รวมถึงงานวิจัยและวิทยานิพนธ์ ผลการศึกษาพบว่า การดำเนินการใช้รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้การเคลื่อนไหวร่างกาย เหมาะสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดิฉันจึงได้สร้างแผนการสอนแบบบูรณาการ โดยใช้โครงงานเป็นฐาน การจัดงาน การจัดการเรียนรู้โดยใช้ชุมชุมชนเป็นฐาน การเรียนรู้ตามแนวบูรณาการเนื้อหาและภาษา และมีการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิด ที แพ็ค Model โดยมีหลักการสร้างแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย การเคลื่อนไหวร่างกายหมายถึงการเปลี่ยนที่ การไม่อยู่นิ่งของร่างกาย หรือการเปลี่ยนตำแหน่งของร่างกายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง เช่น จากการนั่งไปสู่การยืนหรือการนอน หรือจากการเดินไปสู่การวิ่งหรือการกระโดด เช่น จากการเคลื่อนไหวร่างกายจะทำให้เราทำกิจกรรมต่างๆ ได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปโรงเรียน การวิ่งเล่นกับเพื่อน ดังนั้นนักเรียนควรเรียนรู้และฝึกฝนวิธีการเคลื่อนไหวของร่างกายให้ถูกท่าทาง มีความคล่องแคล่วสง่างาม เกิดความมั่นใจและปลอดภัย โดยมีขั้นตอนในการจัดการเรียนรู้สี่ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน เป็นขั้นที่ผู้สอนกระตุ้นผู้เรียนให้เกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ โดยการโดยการใช้การสนทนา การตั้งคำถาม หรือนำเสนอสื่ออย่างใดอย่างหนึ่ง และมีการทบทวนความรู้เดิมที่จำเป็นสำหรับความรู้ใหม่ในการเรียนการเคลื่อนไหวร่างกาย ขั้นที่สอง ขั้นนำเสนอสถานการณ์ เป็นขั้นที่ผู้สอนนำเสนอสถานการณ์ปัญหาที่ท้าทายและมีความสัมพันธ์กับประสบการณ์ของผู้เรียน ตั้งกฎกติการ่วมกัน และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนซักถามข้อสงสัย ในข้อนี้ครูผู้สอนได้อธิบายและสาธิตท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกาย เพื่อเป็นตัวอย่างในการปฏิบัติทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย ในท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกาย ในแต่ละท่าจะมีการบูรณาการด้านภาษา มีการพูดชื่อทักษะนั้นก่อนที่จะปฏิบัติ อย่างเช่น Jumping Circle นะคะ อันนี้นักเรียนจะปฏิบัติกระโดดเข้าไปในวงกลมนะคะ ในวงกลมนั้นคุณครูจะเขียนคำว่า A ถึง Z นะคะ ให้นักเรียนพูดเข้าไป นักเรียนกระโดดเข้าไปในวงกลม นักเรียนจะพูดคำว่า A A B B C K นะคะ จากนั้นนะคะ ภาษาอังกฤษจะมีก็คือ หนึ่งถึงสิบ นักเรียนกระโดดเข้าไปในวงกลม นักเรียนจะพูดคำว่า one two three four five six seven ถึงถึง ten นะคะ ในด้านพยัญชนะภาษาไทย ครูจะเขียนให้ในท่า jumping frog นะคะ เมื่อนักเรียนกระโดดเข้าไปในท่า jumping frog นักเรียนจะพูดคำว่ากข คง คง จช นะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะได้มีความจำเกิดการเรียนรู้ที่หลากหลายรูปแบบ เป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนุกสนาน และกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความสุขในการทำกิจกรรมอีกด้วยค่ะ ขั้นที่สาม ขั้นดำเนินกิจกรรม เป็นขั้นที่ผู้เรียนวิเคราะห์ปัญหา และวางยุทธวิถีในการแก้ไขปัญหา จากนั้นดำเนินการตามยุทธวิถีที่วางไว้ นักเรียนมีความชอบท่าทางการเคลื่อนไหวที่หลากหลายรูปแบบ ในท่าทางการชอบ นักเรียนบางคนอาจจะมีอุปสรรค จึงเกิดแรงบันดาลใจในการวาดรูปท่าทางนั้นลงไปในกระดาษที่คุณครูได้แจกให้นะคะ เมื่อนักเรียนได้วาดรูปภาพเสร็จแล้ว นักเรียนจะรู้ว่าสิ่งที่นักเรียนชอบ นักเรียนจะสามารถเคลื่อนไหวได้ดีที่สุดค่ะ ขั้นตอนที่สี่ ขั้นสร้างองค์ความรู้ เป็นขั้นที่ผู้เรียนออกมานำเสนอแนวคิดของตนเอง หรือของกลุ่ม หรือบุคคลอื่นๆได้รับรู้ และอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดระหว่าง บุคคลหรือว่าบุคคลในกลุ่มของตนเองจนเกิดความเข้าใจที่ชัดเจน ขั้นที่ห้า ขั้นสรุป เป็นขั้นที่ผู้เรียนร่วมกันสรุปองค์ความรู้ที่ได้จากการเรียนเพื่อสะท้อนความคิดหรือความรู้ที่ได้ และตรวจสอบความคลาดเคลื่อนที่อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างเรียนด้วย ทั้งนี้ดิฉันได้สร้างเครื่องมือในการวัดประเมินผลการจัดการเรียนรู้ คือแบบประเมินผลการพัฒนาการเคลื่อนไหวร่างกาย ดิฉันดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลการให้คะแนนตามรูบิกสกอร์หลังแผนจัดการเรียนรู้ สุดท้ายนะคะ จากที่นักเรียนฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายตามรูปแบบ ของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้การเคลื่อนไหวร่างกาย เพื่อส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านการเคลื่อนไหวร่างกาย ทำให้การเคลื่อนไหว มีการตอบสนองท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายของนักเรียนดีขึ้น การทำงานของร่างกายมีความคล่องแคล่วว่องไวมากขึ้น จึงทำให้เห็นได้ว่า ระบบประสาทและระบบกล้ามเนื้อของนักเรียน มีการพัฒนาการทำงานกันได้ดีขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย โดยการวัดผล ในครั้งนี้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม จำนวน เก้า คน ทำการทดสอบการเคลื่อนไหวร่างกาย มีนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไป ซึ่งเป็นไปตาม การคาดเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดไว้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงการนำเสนอเท่านี้ ขอบคุณสำหรับกรรมการ ที่รับชม สวัสดีค่ะ